สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่GORRADA Channel อ่าขออธิบายแล้วก็แบบไขข้อสงสัยของทุกคนที่สงสัยเกี่ยวกับเรื่องของแผนแล้วก็ pricing ที่เขาได้มีประกาศออกมาของ Glide เนาะว่ารายละเอียดของการได้รับไฟล์ต่างๆ การได้รับพื้นที่การใช้งานต่างๆเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยเข้าใจผิดแล้วก็คิดว่า อ่า พอเอาไปใช้จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้อย่างที่เขาต้องการ ซึ่งตรงนี้เราขออธิบายเป็นแบบ monthly หรือเป็นแบบรายเดือนของ Glide เนาะ ซึ่งตอนนี้มันจะมีแพ็กเกจฟรี Maker แล้วก็ Business ในส่วนของ Enterprise เนี่ยมันเป็นส่วนที่เราจะต้องติดต่อเพื่อขอรับพื้นที่จากเขา แล้วก็ระบุค่าใช้จ่ายที่เราอยากจะได้ต่อเดือนไป ซึ่งในส่วนของแบบฟรีเนี่ยเราต้องอธิบายก่อนว่า ทุกคนจะใช้งานฟรีได้หนึ่งแอปพลิเคชัน ที่สามารถ Public แบบออกมาใช้งานได้เลยนะ และจะจำกัด User ที่เอาไว้ล็อกอินเนี่ยแค่ สิบ User คือถ้าเราทำการล็อกอินหรือกด Sign up เข้าไปใช้งาน Glide ตัวที่เราทำออกมาเป็นเว็บแอปเนี่ย เราจะใช้ได้แค่ สิบ ผู้ใช้ ซึ่งอีเมลในนั้นอะถ้ามันมีเกิน สิบ ไปแล้วอะจะไม่สามารถล็อกอินได้ แล้วก็ในส่วนของอัปเดต ซึ่งเราจะไม่ได้ตัวอัปเดต เข้ามาใช้งานตัวอัปเดตเนี่ยหมายถึงอะไร ตัวอัปเดตเนี่ยเอาไว้ใช้สำหรับการแก้ไขข้อมูลที่อยู่ภายในฟอร์ม ใน Table ของเรา หรือแม้กระทั่งการใช้ Core เอ พี ไอ หรือตัวที่เป็น Integration บางตัวที่เราจะต้องใช้ตัวอัปเดตเนี่ยในการส่งข้อมูล อันเนี้ยเราจะไม่ได้รับถ้าหากเราใช้ฟรี แล้วก็ในส่วนของฐานข้อมูลจากเมื่อก่อนที่จะรองรับเดือนหนึ่งแค่หนึ่งถึงสองร้อย ตอนนี้เขาอัปเกรดให้เราใช้ได้ถึง สองหมื่นห้าพัน แถว และใช้ในส่วนของ Glide Table Data ได้ แต่ก็จะมีข้อยกเว้นตรงที่ ถ้าเราใช้ข้อมูลเยอะๆ มันอาจจะมีการอัปเดตในในแต่ละเดือนแล้วต้องใช้ส่วนเสริมใช่ไหม อันเนี้ยเราก็จะไม่ได้ใช้งานตรงนั้น แล้วมันก็ไม่รองรับ ส่วนตัว Key Feature ที่เขาให้เรามาเนี่ย มันมีเหมือนเดิมอยู่แหละ ตัว Component เนี่ยเราจะใช้ได้ถึง สี่สิบ Component ที่เขามีมาให้ทั้งหมด แล้วก็จะมีในส่วนของ Real Time Data Sync ที่เขาจะ Sync Data ให้เราอัตโนมัติ ส่วนในแพ็กเกจของ Maker ซึ่งแพ็กเกจ Maker เนี่ยจะได้อะไรบ้าง อันเนี้ยถ้าตกต่อเดือนเนี่ย หกสิบ เหรียญก็สองเกือบ สามพัน บาท แต่ว่าเราจะได้ในส่วนของแอปเนี่ย สาม แอปในการ Public ออกมาใช้งาน ผู้ใช้แบบ Unlimited Personal User อ่าตัวนี้จะบอกว่า Unlimited ก็ไม่ได้ เพราะว่าเราลองไปเช็คมาแล้ว มันจะสูงสุดอยู่ที่ หนึ่ง ล้าน User เราจะสามารถให้คนเข้ามาใช้งานหรือ Login เนี่ยได้สูงสุด หนึ่ง ล้าน User ณ ตอนนี้นะสำหรับแพ็กเกจนี้ อัปเกรดแถวขึ้นไปเนี่ยสูงถึง ห้าหมื่น แถวเลย แต่ว่าในส่วนของอัปเดตให้มาแบบน้อยมากอยู่ที่ ห้าร้อย แถวต่อเดือน ในส่วนนี้จะ คิดเพิ่มในการอัปเดตเนี่ย สองเหรียญ น่าจะ สอง เหรียญเพิ่มทีละ สอง เหรียญต่ออัปเดต แล้วก็จะมีในส่วนของ Data ที่เพิ่มเข้ามาเนี่ย เขาจะให้เราใช้ Google Sheet ได้ในส่วนของ Maker นะ Glide Table Glide Big Table แล้วก็ Google Sheet ตรงนี้จะมีแถมฟีเจอร์ในส่วนของ Glide เอ ไอ เข้ามาให้ แล้วก็ตัว workflow ที่สามารถใช้งานได้ไอตัวตั้งเวลาตัว webhook webhook ที่เป็น webhook trigger นั่นแหละ อันนี้จะใช้งานได้หมดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของ custom domain name and branding ที่เราสามารถลบลายน้ำของ Glide ได้ แล้วก็ใส่ domain name ของตัวเอง ในส่วนแพ็กเกจของ Business ก็คล้ายๆกันเลยทุกคน แต่ว่าเดือนหนึ่งเนี่ยราคาก็แอบเจ็บเหมือนกัน เดือนละ สองร้อยสี่สิบเก้า เหรียญ ก็ แปดเก้าพัน ประมาณนั้น ถ้าจากราคาเดิมที่เขาเคยมีมาให้นะ แต่ตอนนี้อาจจะรวมภาษีอะไรแล้วก็อาจจะเพิ่มขึ้นไปอีก ในส่วนของแพ็กเกจนี้ เราจะได้ในส่วนของ Ultimate Application เราสามารถสร้างแอปกี่อันก็ได้ Public กี่อันก็ได้ แต่ข้อเสียของมันคือมันกลับกันกับ Package Maker เข้าใจปะ Package Maker คือเราได้แค่ สาม แอป แต่ว่าเรามี หนึ่ง ล้าน User แพ็กเกจนี้แอปเราไม่จำกัด แต่ว่าผู้ใช้เราเหลือแค่ สามสิบ ผู้ใช้ โดยผู้ใช้ หนึ่ง คนเนี่ย เราจะต้องเสียเงินเพิ่มอยู่ที่ หก เหรียญต่อคน อ่ะ ตรงนี้อัปเดตได้ ห้าพัน อัปเดตต่อเดือน ตรงนี้น่าจะเสียตังค์เพิ่มเป็นเซนมั้งไม่แน่ใจทุกคน บวก สอง เซนต่ออัปเดต แล้วก็จะมี หนึ่งแสนแถวที่เราสามารถเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้ แล้วก็กรอกแบบฟอร์มเข้าไปได้ แต่ในส่วนของ หนึ่งแสนแถว แต่ได้ข้อมูลการอัปเดต ห้าพัน ห้าพัน ตรงนี้ถ้าเป็นองค์กรขนาดกลางหรือเล็กอะน่าจะน่าจะพอใช้อยู่ ถ้าไม่ได้มีการวิ่งข้อมูลเยอะ ไม่ได้มีการใช้งานอยู่แบบหนึ่งวันทั้งวันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจากที่เราเห็นมาทั้งหมดก็ไม่ค่อยพอในการใช้งาน ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงปรับราคาให้มันแรงขึ้นแต่ของที่ได้มันมันน้อยลง แต่ตรงนี้ตัว Glide ที่เขาให้เป็น Data Source มา เราจะได้ทั้ง Glide Table Glide Big Table Google Sheet Airtable Excel เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลย คือเราสามารถใช้ในส่วนของ User with Email Business ได้ Slack Trigger ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ได้ แล้วก็ Glide เอ พี ไอ Call เอ พี ไอ ในส่วนของ Glide Express Support ตรงนี้เขาจะมี Support ที่ถ้าสมมุติเราติดตรงไหนปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย เราสามารถให้เขามาดูแลหรือมาช่วยเหลือเราได้ แล้วก็ถ้าใครอยากจะลองดูรายละเอียดค่าใช้จ่ายของเขาเนี่ย เราสามารถตั้งงบได้นะ ถ้าเป็นแบบ Maker หรือ Business ตัว User เขาอะเป็น Ultimate อยู่แล้ว แต่ว่าตัวอัปเดตเนี่ยอ่ะเราก็ลองดูว่าถ้าเดือนหนึ่งเรามีการใช้อัปเดตมากกว่า ห้าร้อย ครั้งที่เขาให้เนี่ย เดือนหนึ่งอ่ะมันจะวิ่งไปอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งอันนี้เราก็สามารถให้เขาประเมินราคาได้ทั้งรายเดือนแล้วก็รายปี ก็หวังว่าจะไขข้อข้องใจของทุกคนได้นะ แต่ว่าในส่วนของ Glide ในปีนี้ เรารู้สึกว่าราคามันแรงขึ้น บางอย่างมันก็ดีขึ้นทั้งตัว performance มันเอง แต่ว่าหลาย ๆ อย่างเวลามาใช้งานก็อาจจะยังดูขัดใจทุกคนอยู่เนาะ ก็ลองติดตามอัปเดตที่เขาจะมีมาในอนาคตเนาะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคลิปใหม่ ๆ แบบนี้นะทุกคน วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย